ว่านบ่แยกบ่ได้กิน
ได้ยังไง
จะเอกินแต่น้ำอันลูกชิ้น บ่แต่น้ำจิ้มนิดหน่อย
ดู ดูแม่ค้าทอดลูกชิ้นก่อน
เอาข้าวเหนียวจ้ำบ่ได้จ้ำแต่น้ำจิ้ม
ครับ
อ๋อ
มาสังเกตดูว่าแม่ค้าแบบ เขามีแบบเสน่ห์ปลายจังหวะยังไงเขาถึง <laughs> เออ
หมดเกลี้ยงวันนี้เอาตู้ผลไม้ลงเดี๋ยวพรุ่งนี้จะลง
ได้กี่รอบแล้ววันนี้
สามพี่
โอ้โห
รับมาตามรอบ
ดีนะฝนไม่ตก
สามแล้วนี่รอบที่สี่เลยจุดแค่นี้พอ
เออ ฮะวันนี้รอบที่สี่
จ้า
ไม่อีกรอบหนึ่งเจียง
โอ้โห
บอบอบอ
ตับ
เออ
ขับแล้วพี่ หลายรอบพอ
รอบสี่แล้วนะครับเนี่ยจะหมดแล้วนะครับ
น้ำเดียว
โค้กส้มแดงสไปซ์เหลือลังเดียวจ้ะ
ลังเดียว
หมดถึงลังหรอกประมาณ
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว หมดแล้วหมดเลยใช่ไหมรอบนี้ สี่รอบแล้วเนี่ย
ตั้งแต่6 โมงเช้ายังไม่ได้พักเลย
โอ้โห
รอบที่สี่แล้ว
คน วันนี้ออกไวด้วยเราโทรสั่งของเยอะ
ก็เมื่อวานนี้ฝนตกไง
เอาอย่างนนไปใส่
เมื่อวานฝนตก
เมื่อวานนี้ฝนตกวันนี้ก็เลย
เราโทรสั่งกันเลยวิ่งหัวฟู
ถ้าตอนเย็นเที่ยหาไปแล้ว
นะครับลูกชิ้นเจ๊หน่อยครับผม
เยอะวัน ผมมา
ขายดีเทน้ำเทท่าเลยวันนี้สี่รอบแล้วครับผม
ลูกชิ้นหมูราดน้ำจิ้มเลยไหมจ๊ะ
ต่อเลยครับ
รับ
ค่ะเลยจ้ะหนูเอาที่เลยเอาโต
เอาต่อไปก่อนถ้าเขาเจ้าถาม
คนละครึ่งกับ
เสร็จพร้อมกันเลยจ้า
ถ้าเขาเจ้าถาม
เราชนะด้วยนะครับ
บัตรสวัสดิการได้อาทิตย์หน้านะจ๊ะรับหมดแล้วตอนเนี้ย
ใครมีคนละครึ่ง เออ สวัสดิการทุกประเภทรับหมดเลยนะครับตอนนี้
บัตรสวัสดิการล่ะ รับ
ร้านนี้
รับ
อืม
เจ๊หน่อยใจดี
ธรรมดาวะ
เด็กน้อยถามหาหลายก็เลยไปทำมาให้เด็กน้อย
เจ๊หน่อยขายดีวันนี้
ทำมาให้เด็ก
สี่รอบ
วันนี้มีแต่คนรุ่นเราชนะเว็บก็ล่มดีดีหรอก
มาทำสาม
เปิดร้านตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
รับบ่ครับ
รับหมดทุกอย่างเลยจ้า
ไอ้นั่นบ่จ้ะ ไอ้ส้มที่ว่าได้ ไอ้
ที่ร้อย
รอบแรก
อือฮะ
แล้ววันนี้เราได้เฮ็ดใหม่บ่
<coughs> มีน้ำอัดลม
ไม่อัตโนมัติ
อัตโนมัติเลยใช่ไหมจ๊ะ
มีโค้กน้ำแดงน้ำเขียวครับ
ก็คือแบบว่า
น้ำเปล่าก็ม
ครั้งก่อนแฟนหนูได้
ี
กดยืนยัน
คนละครึ่ง
ลูกชิ้น
คนละครึ่งก็ยืนยัน
ยืนยันตัวตนไปทำยังไง
นี่ลูกค้าครับ
ไปทำอยู่ที่ธนาคารได้ปะ
ธนาคารหรือตู้ก็ได้แล้วก็กดยืนยันในแอปเป๋าตังค์ด้วย
อ๋อจ้ะเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะ
ต้องผมมีอันโฆษณาผมยังสมัครคนละครึ่งเสียตามมาอยู่
ได้อยู่เพราะว่ามันหมดโปรของคนละครึ่งไปแล้วเอ้ยเราชนะไปแล้วไง
คือว่าเขาสิให้อยู่ครับเสียตามให้บ่เสีย
เปิดสามให้อยู่
ไม่ต้องรอ
ร้านเจ๊หน่อยอร่อยที่สุด
คนละครึ่งอันโฆษณา
จ้ะ
อันนี้
ในปัตตภี
เราคนละครึ่ง
เอาทั้งสองเลย
แบบนี้มันต้อง
ลูกชิ้นผลไม้เครื่องดื่มน้ำอัดลมครับผมน้ำ
ไป ไอยืนยันตัวตนแม่นบ่จ้ะไอ
จ้ะในตู้
เปล่า
สแกนยืนยันตัวตนเนาะ
ใช่ใช่
จะไปเฮ็ดอยู่ธนาคารได้อยู่เด่นปะ
รับบัตรคนละครึ่ง
ได้จ้ะ
แล้วก็เราชนะ
ของธนาคารกรุงไทย
ถ้าไปที่ตู้ก็ต้องไปตู้สีเทาเด้อ
ด้วยครับ โครงการคนละ
งั้นจะพาแฟน
แม่ไปเฮ็ดยาม
ครึ่งกับโครงการ
ไปเฮ็ด
มื้อเช้า
เราชนะครับผม
ธนาคารกรุงไทยเลยแหละ เพราะว่า
ส่วนมากสิมีแต่อยู่ธนาคารกรุงไทย
สิ้นเดือนนี้แม่ค้ารับ
แม่น
ทางบ้าน
ทุก
แม่น
นอกบ่มี
ประเภทนะครับผม
ไปธนาคารกรุงไทยเนี่ยอยู่ในมขเนี่ย
บัตรประชารัฐด้วย
คอมเพล็กซ์นี่ไงไปยืนยันที่คอมเพล็กซ์ใกล้
จ้ะเดี๋ยวหนูจะพาแฟนหนูไปหนูตรงนี้แหละ
ๆไปยืนยัน
ไปสมัครในแล้วก็ไปยืนยันตัวนี้
ให้เขาอัปเดตแอปเป๋าตังค์ด้วย
เห็นแม่ค้าขาย
แล้ว
มีอยู่จ้ะ
ของดีแล้วก็
รอบนี้เราได้เติมบ่นี่ครับ
ของ
อ่าเติมเหมือนเดิม
ดีใจแทนแกครับเพราะว่า
เติม
เดิม
ตังเหมือน
แต่รัฐบาลจะให้เราครั้งละ1,500 สองงวดไม่ได้ให้ 3,000 ทีเดียว
แกออกมาขายตั้งแต่6 โมงเช้าตอนนี้ก็ประมาณสัก
แล้วก็เอาน้ำอะไรนะ
น้ำแดง
4 โมงเกือบ5 โมงเย็นแล้วครับ แต่ก็
ร่อยร่อย
รอบที่4แล้ว
ผักพอไหมคะผักพอเพิ่มเอาเด้อ
เหลือแค่นี้นะครับ
อยากเศร้าก็ไม่เยอะ
เหลือ20ไม้ ส่วนที่เหลือเป็นน้ำแข็งครับ <laughs> ส่วนที่เหลื
จะหมดแล้วน้ำแข็งก็ได้
อยากเศร้าก็ไม่นี่
อเป็นน้ำแข็ง
น้ำแดงเอาขวดใหญ่เลยด้วยวันนี้จะมาขวดใหญ่
มะม่วงก็เหลือลูกเดียวเหรอ
เหลือแค่นั้นพี่เกลี้ยงกระล่อมก้ำแก้มตู้ผลไม้ก็เลยยกลงมันหนักรถ
โอ้โห
จอดไว้นี่สิเบิดอยู่มั้งครับ
จ้า
หมด เดี๋ยวก็หมด อีกไม่กี่ไม้เองเนี่ย 5 10 15 20 25
เอาถุงหิ้วใส่ให้
เหลือประมาณ30 40ไม้ ลูกชิ้นเจ๊หน่อยครับ ลูกชิ้นเจ๊หน่อย
น้ำจิ้มก็จะหมดแค่เหยือกนี้ละไม่มีหมดเกลี้ยง
ขายทั่วทิศ รับทำโรงทานด้วยนะครับ <laughs> ลูกชิ้นเจ๊หน่อย รับทำโรงทานด้วยครับผม
ได้ละจ้า
ใครสนใจที่จะเอาไปทำโรงทานก็ได้นะครับ ร้านเจ๊หน่อย วันนี้ก็ พามาดูร้านลูกชิ้นครับ ส่วนเมื่อคืนนี้ก็ฝนตก <laughs> วันนี้ มีแดดหน่อย ก็ยังชั่ว แต่ก็ไม่แน่ฝนอาจจะตกตอนเย็น
ลมเริ่มเอื่อยมาละ
ๆ ฮะ
ลมเอื่อยแล้วถึงเขาบอกฝน20%
ใช่ โอ้ แต่เมื่อวานนี้มันก็หนักเกิน
เมื่อวานนี้ 70%
<laughs> เมื่อวานนี้หนักเกิน เมื่อวานนี้หนักเกิน
แดดยังก็หนัก
ครับ
จ้าฝนจ้า
พูดถึงฝน ฝนตกหนักเมื่อวานนี้ ลมก็แรง แสดงว่าเมื่อวานนี้ก็